สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับโครงการโคแสนล้านนะครับ มาฝากทุกคนกันนะครับ ครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโครงการนี้ โดยจะปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกร คนละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ซื้อวัวแม่พันธุ์มาเลี้ยง สองตัวนะครับ แล้วก็โครงการเนี่ยระยะโครงการอยู่ที่ ห้า ปีนะครับ ปีที่หนึ่ง ถึงปีที่สอง ไม่ต้องชำระเงินต้น แล้วก็ไม่ต้องชำระดอกเบี้ยนะครับ ปีที่สามเริ่มชำระดอกเบี้ย ส่วนปีที่สี่ ก็เริ่มชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ปีที่ห้าชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยในส่วนที่เหลือนะครับ ปีที่สี่นี่ชำระเงินต้น สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ปีที่ห้าชำระในส่วนที่เหลือให้จนครบนะครับ บางคนนะครับที่กำลังอยากจะเลี้ยงวัวแต่ไม่มีต้นทุนนะครับ ไม่มีทุนก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะหาวัวมาเลี้ยงนะครับ เข้าร่วมโครงการนี้ได้ ส่วนบางคนก็อาจจะมองว่าราคาวัวตกต่ำขนาดนี้ทำไมยังปล่อยเงินกู้ยังทำโครงการแบบนี้มาอีกนะครับ ทำให้เกษตรกรเป็นหนี้เพิ่มนะครับ มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะครับ ที่จะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตลาดชัดเจนไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาวัว ราคาวัวมีชีวิตนะครับ ขอย้ำว่าเป็นราคาวัวมีชีวิต ราคาถูกมากนะครับ เมื่อเทียบกับราคาที่เขียงเนื้อขายอยู่ก็ยังราคาแพงอยู่นะครับ ไม่ได้ลดลงตามราคาวัวมีชีวิตเลยนะครับ ถ้ารัฐบาลมีความตั้งใจที่จะแก้ไขจริงๆนะครับ แก้ไขเรื่องราคาวัวตกต่ำจริงๆ ผมว่าโครงการก็น่าจะเดินได้นะครับ และก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ โครงการต้องมีความชัดเจนในเรื่องของการตลาดนะครับ ว่าต้องการตลาดแบบไหนนะครับ ซึ่งมันจะมีผลกับการคัดเลือกพันธุ์โคนะครับ การผลิตนะครับ ให้ได้ลูกโคและก็เนื้อโคที่มีคุณภาพตามความต้องการของลูกค้านะครับ ตามความต้องการของตลาด ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าถ้ารัฐบาลมีความชัดเจนเรื่องตลาดเนี่ย การผลิตเกษตรกรไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็คือเกษตรกรที่มีความตั้งใจเลี้ยงเนี่ย ถ้ามีตลาดที่ชัดเจน รัฐบาลมีการรับประกันราคาที่มันชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ตั้งใจเลี้ยงเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะเขาจะมองเห็นโอกาสนะครับ และก็จะมีความตั้งใจเลี้ยงการดูแลนะครับ รวมถึงถ้ามีการส่งเสริมเรื่องความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพสัตว์การจัดการเรื่องอาหารอย่างเงี้ยนะครับ เสริมเข้ามานะครับ ผมเชื่อว่าเกษตรกรไทยเนี่ย จะหายจนนะครับ อันนี้คือผมมองบวกนะครับ แต่รัฐบาลต้องมีความชัดเจน แล้วก็มีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะครับ และยั่งยืนนะครับ ผมเชื่อว่า ถึงแม้ จะไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะไม่ได้ ลูกโคตามที่ คาดหวังไว้ แต่ถ้ามีความตั้งใจผมว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของเกษตรกรไทยแน่นอนนะครับ ฝากรัฐบาลด้วยนะครับ